มีคนถามเรื่องเสาน้ำเกลือช้างกันเยอะมาก ใช่แล้วค่ะ มันก็คือกิ่งไม้ทั่วไปนี่แหละ เพราะเวลาที่เรารักษาช้างในป่า หรือรักษาช้างนอกสถานที่ เราก็ไม่รู้จะหาเสาน้ำเกลือดีๆจากไหน ก็เลยต้องหากิ่งไม้ที่มีง่ามแบบนี้ เพื่อให้แขวนขวดน้ำเกลือได้ค่ะ และต้องตัดให้พอดีกับความสูงช้างด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าช้างนอนก็ตัดให้สั้นหน่อย อย่าลืมว่าต้องมีง่ามด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเคสที่ช้างนอนลุกไม่ขึ้นในป่านะคะ หาเสาน้ำเกลืออันไหนได้ก็อันนั้นแหละ ขอแค่สะดวกกับการใช้งานก็พอนอกจากกิ่งไม้แล้วจะเป็นไม้ไผ่ก็ได้ค่ะ
Okay.
แล้วแต่ว่าเราจะหาได้เลย แต่ทุกคนอาจจะงงว่าไม้ไผ่มีง่ามด้วยเหรอ เราก็สามารถทำง่ามให้ได้ค่ะ ถ้าเราทำง่ามเล็กๆที่ปลายไม้ไผ่ ก็อาจจะยังแขวนน้ำเกลือไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้ไม้แขวนผ้าค่ะ จับมาดัดแปลงให้เป็นตะขอ ซึ่งจะทำออกมาเป็นสองตะขอแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำเกลือมาแขวนกันเลยค่ะ แล้วค่อยไปแขวนกับง่ามไม้ไผ่อีกที ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เวลาที่หมอรักษาเคสนอกสถานที่ แล้วไม่สามารถพกเสาน้ำเกลือจากโรงพยาบาลไปได้ ก็จะมีเสาน้ำเกลืออย่างที่เห็นค่ะ